มาครับ สำหรับสายคลีนสายรักสุขภาพครับ วันนี้ก็มีเมนูลาบเทานะครับ วัตถุดิบก็ง่ายๆนะครับ มีเนี่ยครับ สาหร่ายน้ำจืด หรือว่าที่แถวอีสานเรียกว่าเทานะครับ แล้วก็มาลวกน้ำร้อนที่เป็นน้ำจากน้ำซุปที่ต้มปลาร้ากับเนื้อปลาเข้าไปนะครับ แล้วก็เลาะเอาเฉพาะเนื้อปลาออกมาโขลก แล้วก็หยาบๆนะครับ แล้วก็ลงไปผสมนะครับ เหมือนกับน้ำพริกนะครับ เสร็จแล้วก็มีถั่วฝักยาว ใส่มะเขือพวงเข้าไปหน่อย โรยเข้าไปด้วยมะเขือคืน พริกอะไรต่างๆเข้าไปนะครับ แล้วก็มีตะไคร้เข้าไปครับ ดับคาวเข้าไปอีก โอ้โห นี่นะครับ แซ่บ